สวัสดีครับพี่ๆนะครับชาวชีวิตติดเทรดนะ ไม่ได้คุยกันมาพักใหญ่เลยนะครับ <laughs> มัวแต่ยุ่งๆนะครับยุ่งๆกับ robot อยู่นะฮะอ่าก็ วันนี้นะครับอ่าเราได้รัฐบาลแล้วนะครับนะฮะเราได้รัฐบาลแล้วแล้วก็อ่าลุงทักษิณกลับบ้านแล้ว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นตลาดทิศทางนะครับเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเป็นขาขึ้นอยู่นะครับระบบเราก็ยัง L อยู่นะครับระบบเราก็ยัง L อยู่นะฮะทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนะครับนะฮะสิ่งที่น่าสนใจนะครับ Daily นะครับแนวรับ เก้าห้าหนึ่งจุดเจ็ด นะครับนะฮะทีนี้เนี่ย ถ้าขึ้นไปแบบนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยมีโอกาสเปิดโดดได้อีกครั้งนะครับถ้าขึ้นจริงๆนะครับพรุ่งนี้จะเปิดแก็ปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะแต่ถ้าอ่าจะอ่อนแรงนะครับก็ไม่ควรหลุดนี้นะครับ เก้าสี่หกจุดสี่ นะครับนะฮะแนวรับ Daily เหมือนกันนะครับแนวรับ Daily เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีแนวรับแนวต้านในช่องกรอบแคบๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้ไม่ควรหลุด เก้าสี่หกจุดสี่ เก้าสี่หกจุดห้า ไม่ควรหลุดเลยนะครับนะถ้าหลุดมาปุ๊บก็อาจจะต้องทำกำไรกันกันบ้างนะครับนะฮะจริงๆแล้วอาจจะตั้งแต่ เก้าสี่แปด แล้วล่ะครับนะหลุด เก้าสี่แปด ผมว่าน่าจะมีแรง short แล้วล่ะนะครับแล้วก็มาลุ้นปิด gap อันนี้ในพูดในฐานะที่มองถ้ามันไม่ดีนะครับถ้ามันไม่ดีนะครับแต่ถ้ามันดีนะครับส่วนนี้นะครับน่าจะ เบรกขึ้นไปได้นะครับนะฮะมาดูว่าอ่าตรงนี้นะครับ อ่า สิบห้านาทีนะครับเราก็ยังเห็น gap นะครับอ่า gap ตรงนี้นะครับสิบห้านาที ติดไหมติดอยู่โอเคนะครับ นี่ครับนะฮะ พรุ่งนี้นะครับถ้าสวยๆนะครับควรจะเปิดโดดไปเลยนะครับเปิดโดดปึ้มไปเลยนะครับแต่ก็มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับนะฮะแต่ว่าเป็นโซนโซนแก็ปนะครับที่ทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ ควรที่จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในฐานะที่มีรัฐบาลใหม่ นะครับเศรษฐกิจบ้านเราก็จะมี จะเกิดการเดินหน้านะครับนะฮะอ่านะฮะจะเกิดการเดินหน้าแล้วก็ลุ้นให้มันดีขึ้นนะครับลุ้นให้มันขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับนะครับ เก้าสี่หกจุดห้า นะครับอย่าให้หลุดนะครับหลุดตรงนี้ก็ ต้องหนีนะครับนะฮะอ่ามันจะกลายเป็นว่าเล่นกรอบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเล่นกรอบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็ไซด์เวย์มามาจนน่าเบื่อแล้วครับนะฮะการที่แบบ ไม่วิ่งเลยมันก็ไม่ดีนะครับเพราะนั้นระหวังว่าจากตรงนี้ไปถึงสิ้นเดือนนะครับน่าจะ มีช่วงที่ นาทองนาทีทอง <laughs> ช่วงนาทีทองของขา L นะครับ ให้มันขึ้นไปแรงๆนะครับนะฮะมองแบบนั้นนะครับ มองแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ robot เราก็อ่า L หมดเลยนะครับ ก็ยัง L หมดเลยนะครับนะฮะอ่านี่ตาราง robot นะครับอ่าใช้ระบบนะครับที่ขับเคลื่อนอยู่จะเป็น เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ทรี นะครับ แล้วก็ Big Wave นะฮะนะฮะก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ ตั้งแต่ทำระบบนี้มานะครับ ยังไม่มีเดือนไหนที่แบบขาดทุนอ่ะ เออยังไม่มีนะขาดทุนอ่ะนะครับ มีแต่ได้น้อยได้มากเท่านั้นเองนะครับนะฮะผมถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับนะฮะอันนี้ของเดือนสิงหานะครับ สิงหาแกว่งไปแกว่งมานะครับ มีลบด้วย นะครับนะฮะมีลบด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบยี่สิบจุดนะครับเกือบยี่สิบจุดนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าหลุดมากลางเดือนแล้ว จะอยู่ประมาณสักห้าสิบหกสิบจุดแล้วนะครับนะฮะแต่ก็ตามสภาพตลาดครับ ตลาดรอข่าวนะครับอ่าระบบ Big Wave ก็ทำงานได้ดีอยู่นะครับ ตัว เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เองนะครับ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ทรี นะครับ นะฮะเป็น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 ระบบสามละนะครับ เป็นระบบสามละอันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับนะฮะเกือบยี่สิบจุด สิบเจ็ดจุดเจ็ด จุดนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าสองซีรีส์นะครับ ระบบที่เราเปิดนะครับ ก็ได้เกือบร้อยแล้วนะครับนะฮะนะฮะรวมกำไรเป็นจุดนะครับนะฮะนะฮะก็ได้เกือบร้อยแล้วนะครับ อ่า นะฮะทีนี้เรามามาดูกันนะครับ มาดูกันว่าอ่า อีกตัวหนึ่งเป็นตัวทองคำ นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวทองคำนะครับ ตัวทองคำนะฮะตัวทองคำก็ทำได้ดีนะครับ ทองคำเปลี่ยนแก้ logic ใหม่นะครับ ก็เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับหกสิบสี่นะครับหกสิบสี่จุดละนะครับหกสิบสี่จุดละนะครับ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจอ่าอันนี้ก็ให้ดูกันนะครับ ให้ดูว่ามันไปแบบไหนมาแบบไหนนะครับมันไปแบบไหนมาแบบไหน อ่า อ่าเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วทั้งเดือนนะครับสองตัวนี้รวมกันนะครับ ก็ได้เกือบร้อยยี่สิบจุดนะครับนะฮะจริงๆมันเกินนะครับเพียงแต่ว่าส่วนที่มันตัดมาฝั่งนี้ผมก็ตัดมาเป็นของเดือนนี้มันเลยแยกออกจากกันนะครับนะฮะนะฮะก็สองระบบนี้นะครับ เดือนที่แล้วพาไปหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งร้อยยี่สิบจุดนะครับ ไม่รวมทองคำนะครับนะฮะไม่รวมทองคำนะครับ ทองคำตอนนี้เปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนอ่าปรับ logic เพิ่มเติมนะครับ เดือนนี้ก็ได้ หกสิบสี่จุดสองเก้า แล้ว จุดนะครับ อันนี้เป็นจุดอ่านะครับ จากระบบที่เรามี นะครับ นะครับ จากระบบที่เรามี เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับ ระบบเราชี้ L ทั้งสองซีรีส์เลยนะครับ ผมก็ยังมอง ฝั่ง L อยู่นะครับ ผมก็ยังมองฝั่ง L อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ หวังว่ายังจะขึ้นต่อ <laughs> ให้มันได้กำไรในช่วงที่ sideway ที่มันหายไปเอาคืนมาหน่อย <laughs> นะครับ เอาคืนมาหน่อย อ่านะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็ระมัดระวังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ